ในพม่าเป็นการต่อสู้กันในลักษณะสงครามตัวแทนของการเมืองสองขั้วในโลก สถานะปัจจุบันของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คือรัฐบาลรักษาการ ท่านทั้งหลายเข้าใจคำว่ารักษาการ คือไม่ได้เป็นตัวจริง รักษาการไว้เพื่อรอรัฐบาลใหม่หลังจากที่ตั้งรัฐบาลเสร็จ ก็จะเข้าไปทำหน้าที่ แทน รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ นี่สถานะเป็นเพียงรัฐบาลรักษาการ ย้อนไปปี 2565 มีการแต่งตั้ง ที่ปรึกษาของรัฐมนตรีต่างประเทศนายดอนปรมัตถ์วินัย ที่ปรึกษาคนนี้ก็คือคุณพอลีน กาญจนลักษณ์ ตั้งที่ปรึกษาของคุณดอนรัฐมนตรีต่างประเทศให้เป็นทูตพิเศษ ของประเทศไทย เกี่ยวกับกิจการของพม่า ซึ่งก็มีการวิพากษ์วิจารณ์คุณพอลีน เยอะแยะ ว่า เป็นสาย ที่มีความใกล้ชิดกับพรรคเดโมแครต ของประเทศสหรัฐอเมริกาพูดง่ายๆบอกว่าคุณพอลีนเนี่ย ทำงานรับใช้สหรัฐอเมริกามากกว่ารับใช้รัฐบาลไทยกล่าวหาไปอย่างนั้น ซึ่งแต่ก่อนคุณพอลีนแกก็อยู่ที่ สหรัฐอเมริกาแกก็ทำหน้าที่นี่เป็นหน้าที่ถูกกฎหมายนะครับนั่นคือล็อบบี้ยิสต์ ประจำพรรคเดโมแครต พวกเจ้าสัวประเทศไทยนี่จะไปพบประธานาธิบดี บิลคลินตันเนี่ยเจ้าสัว ซีพีนี่ไปก็ต้องให้คุณพอลีนนี่แหละเป็นคนจัดการพาเข้าพบประธานาธิบดีบิลคลินตันนู่นตั้งแต่ประธานาธิบดีบิลคลินตันแล้วก็มีเรื่องถูกฟ้อง แล้วก็ถูกกักขัง อยู่ในบ้าน6 เดือน นี่คือกรณีของคุณพอลีน วันนี้คุณพอลีนก็เป็นคนสำคัญ ในการกำหนดนโยบายต่างประเทศ ของ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโดยเฉพาะประเด็น พม่า นี่ต้องอธิบายให้ท่านทั้งหลายเข้าใจ โครงสร้าง ในการทำงานด้านการต่างประเทศของพลเอกประยุทธ์ก่อน นายดอนปรมัตถ์วินัยก็เป็นทูตประจำอยู่ไหนครับก็ประจำสหรัฐอเมริกานี่แหละแล้วก็วันนี้มาเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ เขาก็มองว่ารัฐบาลไทยเนี่ย ที่เขาโจมตีกันนักโจมตีหนานะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย มีความใกล้ชิดรับนโยบาย จากสหรัฐอเมริกาในการที่จะปิดกั้น การขยาย อิทธิพลของประเทศจีนและก็เข้าไปร่วมลงนามเป็นประเทศ ภาคี ตามยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก ที่สหรัฐอเมริกาตั้งกลุ่มประเทศภาคีอินโดแปซิฟิกขึ้นเพื่อที่จะจำกัดการขยายอิทธิพลของประเทศจีน ซึ่งสมาชิกก็ประกอบด้วย เกาหลีใต้ญี่ปุ่น นิวซีแลนด์ออสเตรเลีย ฟิลิปปินส์ไทย แล้วก็ประเทศที่ร่วมแต่ไม่เปิดชื่อก็มีมาเลเซีย สิงคโปร์และอินโดนีเซีย นี่คือกลุ่มประเทศภาคีอินโดแปซิฟิกซึ่งเขาก็มีหน้าที่ ที่จะป้องกันการขยายอิทธิพลของประเทศจีน นี่ถูกกล่าวหา และไอ้เรื่องที่ไปใส่ร้าย ว่า พรรคก้าวไกลนี่ สนับสนุนอเมริกาเนี่ยจริงๆแล้วพลเอกประยุทธ์เนี่ย เป็นตัวจริงเลยในการสนับสนุนและเดินนโยบายต่างประเทศ ตามก้นสหรัฐอเมริกาต้อยๆแต่สถานการณ์มันพลิกผัน เนื่องจากว่า เหตุการณ์ในพม่า มันเป็นการ ที่ทำให้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่อีหลักอีเหลือ คือนอกจากความสัมพันธ์ส่วนตัวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับพลเอกอาวุโสมินอองไลน์แล้วพลเอกประยุทธ์ก็รู้ว่า ถ้า ประเทศไทยทะเลอทะล่า เข้าไปหนุน รัฐบาล ที่ถูกรัฐประหารไป นั่นคือรัฐบาลของพรรค NLD ของท่านองซานซูจีนี่มันจะทำให้ไทยนี่ กลายเป็นศัตรูกับลูกพี่ของมินอองไลน์ นั่นคือจีน นี่ต้องเข้าใจครับแต่เรื่องนี้พลเอกประยุทธ์ก็ทำถูกนะที่ไม่ทะเลอทะล่า แต่ในขณะเดียวกัน พลเอกประยุทธ์รัฐบาลก็หลับตาข้างหนึ่ง ปล่อยให้การเคลื่อนไหวของกลุ่มประเทศที่อยู่ในภาคีอินโดแปซิฟิก ซึ่งใช้ ตัวแทนก็คือญี่ปุ่น เข้ามาเดินงานทางการต่างประเทศตลอดแนวชายแดนของประเทศไทยตั้งแต่เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ตาก กาญจนบุรี จนถึงจังหวัดระนอง ญี่ปุ่นทำหน้าที่แทน ญี่ปุ่นก็คือสหรัฐอเมริกานั่นแหละครับ อันนี้เราต้องพูดตามความจริงกัน ส่วนพลเอกประยุทธ์ ก็พยายาม balance อำนาจของจีน ซึ่งหนุน มินอองไลน์ 100% อยู่แล้วจีน แล้วก็พยายามที่จะ balance ซึ่งสหรัฐอเมริกานี่ก็หนุนรัฐบาลองซานซูจีของพรรค NLD 100% เหมือนกัน ในพม่ามันแบ่งกันชัดเจน ว่าฝั่ง ของมินอองไลน์เนี่ย จีนเป็นผู้สนับสนุนหลัก รัสเซียเป็นคนสนับสนุนเรื่องอาวุธขายอาวุธให้เกาหลีเหนือสนับสนุนเรื่อง การดูแลและการ support กองกำลังพิเศษอิหร่านสนับสนุนทั้งด้านขีปนาวุธทั้งด้านโดรนและก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิค ในพม่าเป็นการต่อสู้กันในลักษณะสงครามตัวแทนของการเมืองสองขั้วในโลก ในการเมืองสองขั้วในโลกนะครับมินอองไลน์ได้รับการสนับสนุนจากจีน รัสเซีย เกาหลีเหนือและก็อิหร่าน ส่วนฝั่ง NLD ตั้งรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติก็คือ NUG มีกองทัพ ของตัวเองขึ้นมา มีตำรวจของตนเองขึ้นมามีกองกำลัง PDF People Defense Force ประจำอยู่ตามเมืองตามตำบลตามหมู่บ้านต่างๆเป็นแนวร่วมกองกำลังกับรัฐบาล NUG และได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากสหรัฐอเมริกาสหภาพยุโรปและกลุ่มประเทศภาคี อินโดแปซิฟิกไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย สิงคโปร์ นี่มันชัดเจนครับมันเป็นการต่อสู้กันระหว่างการเมืองสองขั้วในโลก นี่ดำรงมาตั้งแต่ พลเอกอาวุโสมินอองไลน์รัฐประหารในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2564 และก็ดำเนินการปราบปรามพี่น้องประชาชนเสียชีวิตกันแล้ว 3-4 พันคนตอนนี้ แล้วก็สู้กันด้วยกำลังติดอาวุธ และที่มินอองไลน์รับปากว่าจะจัดการเลือกตั้งใน 6 เดือนหลังของปีนี้ ก็ถูกปฏิเสธ เพราะมินอองไลน์ก็ทำเหมือนเผด็จการไทยนี่แหละครับ ยุบพรรค NLD ยุบพรรคฝ่ายตรงข้ามหมดให้เหลือแต่พรรค USDP ของตนเองพรรคเดียว ท่านทั้งหลายครับ นี่คือสถานการณ์โดยรวมที่ผมอธิบายให้ท่านทั้งหลายทราบและในวันนั้น พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นรัฐบาลที่มีความถูกต้องชอบธรรมตามกฎหมายนะครับเพราะยังไม่มีการเลือกตั้ง นายดอนปรมัตถ์วินัย ได้ เดิน การเมืองแบบ balance นี่ก็ต้องเข้าใจนะเขาเดินการเมืองแบบ balance ไม่ได้ผิดนะครับนั่นคือหลับตาข้างหนึ่ง ให้ญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกาเคลื่อนไหวทางการเมือง ในประเทศไทยเต็มที่ แล้วก็ หลับตาอีกข้างหนึ่ง เพื่อไปจับมือกับจีนและก็จับมือกับตัวแทนของมินอองไลน์ก็คือรัฐบาล SAC สภาการ ปฏิรูปปฏิวัติ ของพม่านี่แหละครับ ท่านทั้งหลายครับ ในวันนั้นเนี่ยประธานอาเซียน คือ สมเด็จฮุนเซน นายกรัฐมนตรีกัมพูชา โดยบทบาทเนื้อแท้ของรัฐบาลของสมเด็จฮุนเซนก็คือเป็นรัฐบาลที่มีความใกล้ชิดสนิทสนมกับรัฐบาลจีนปักกิ่งมากที่สุด รัฐบาลหนึ่งในอาเซียน จีนลงทุนทั้งด้าน สาธารณูปโภคอสังหาริมทรัพย์และลงทุนด้านความมั่นคง ในกัมพูชาเต็มที่ อาวุธยุทโธปกรณ์ทุกอย่าง รัฐบาลของสมเด็จฮุนเซนและกองทัพกัมพูชาเปลี่ยนลายจากเคยเป็นกองทัพในรูปแบบเดียวกับกองทัพเวียดนาม เปลี่ยน ระบบของกองทัพ กัมพูชาให้เป็นแบบเดียวกับกองทัพของสาธารณรัฐประชาชนจีนในปัจจุบันนี้ และมีการอนุญาต ให้จีนมาสร้างท่าเรือน้ำลึกซึ่งรองรับทั้งเรือดำน้ำรองรับทั้งเรือบรรทุกเครื่องบินของจีนที่สร้างขึ้น3ลำแล้วเนี่ย เข้ามาจอดได้ ใกล้ๆกับ เมืองศรีหนุวิว ก็เลย จังหวัดตราดไปเลยเกาะกูดไป ระยะเวลาเดินทางทางเรือประมาณชั่วโมงเศษ ท่านทั้งหลายครับ ดังนั้นรัฐบาล ของสมเด็จฮุนเซน ก็ต้องบอกกันตามความจริงว่าเป็นรัฐบาลที่ใกล้ชิดกับจีนและ มองสหรัฐอเมริกา ด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตรเท่าไหร่ ที่ผมต้องอธิบายให้ท่านทราบอย่างนี้ก็เพราะว่าในปี 2565 นั้นเป็นการร่วมมือกัน ระหว่างกระทรวงต่างประเทศของไทย กับสำนักงาน ของประธานอาเซียนซึ่งสมเด็จฮุนเซนท่านเป็นประธานอาเซียนอยู่ในขณะนั้นนี่ เจรจา จนกระทั่งตัวแทนของมินอองไลน์ คือตัวแทนของ SAC สภาทหารของพม่าที่ปกครองประเทศพม่าอยู่ในปัจจุบันนี้ ส่งตัวแทนมาเจรจา นายดอนปรมัตถ์วินัยก็ทำหนังสือเชิญทูตอาเซียน ว่าจะเอามาให้มันได้ครบ10ชาติเลย